สวัสดีครับผมข้าวโพดจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ
ครับผม
EP เท่าไหร่ละข้าวโพด
EP ที่20แล้วครับ
EP ที่ 20 อันนี้เราก็อัดกันเป็นเย็นวันศุกร์เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ช่วงนี้ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะก็ถือว่า
โหร้อนแรงนะ
ร้อนแรงเนาะหลายๆทีม แต่รู้สึกทีมเราจะเงียบกัน
ใช่แต่ข่าว
มีแต่ข่าวสโมสรอื่น
ที่ดีๆอาจจะไปทางซาอุเยอะอะไรอย่างนี้
เนาะลีกซาอุนี่จะเป็นพรีเมียร์ลีก2เลย
ครับ นั่นดี
ซื้อตัวกันเมามันมากเนาะโอเคเริ่มแรกมาของคุณก่อนเลยนิวคาสเซิล
ครับครับ ครับผม
นิวคาสเซิลมีข่าวใครมั่งครับ
อ่า มีข่าว ฮาวิบานนะครับ
ฮาวิบาน
เออที่บอกว่ากำลังจะย้ายมาแต่ตอนนี้เหมือน
เป็นไงมั่ง
Official ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรออกมา ครับ
เหมือนยื่นซื้อฮาวิบานไปตั้งแต่
เงียบ
week ที่แล้วที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ใช่นึกว่าจะสำเร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
week นี้ก็ยังแบบ
ครับผม
สงสัยเลสเตอร์ยังยื้ออยู่ยังยื้ออยู่
ได้นั่นน่ะสิ
ฮาวิบานเสร็จมีอีกหนึ่งคนน่าสนใจเหมือนกัน
ครับผม อ่าก็มีคาริอุส ได้ขยายสัญญากับพอดาเมด
อ๋อ
นะครับ
ก็คือนิวคาสเซิลก็ขยาย
อือฮึ อือฮึ
ทางด้านของลอริสคาริอุสเนาะ
ครับผม
ประตูนัดชิงลีกครับที่เจอกับผมนั่นนี่
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
แปลว่าโชว์ฟอร์มดี
ครับผม
เอ๊ะมาตินดูบัฟก้ายังอยู่ไหม
มาถึงแบบใกล้อยู่ครับ
ยังอยู่ อ๋อนี่ก็ขยายคาริอุสออกไป
อืม แต่ก็มีข่าวว่าจะโดนปล่อยออกไปนะ
อ๋อจะโดนขายเหมือนกันใช่ไหม ก็ไม่แน่คาริอุสจะเป็นมือสองต่อจากโป๊ปเนอะ
อืม ครับ ครับอืม
แล้วพอดัมเมดพอดัมเมด
พอดาเมดเหมือนเขามาเป็นแบบแบ็กซ้ายที่แบบปิดทองหลังพระอยู่นานมากแล้ว แล้วก็เหมือนใครๆมาใหม่เขาก็ โดน drop ไปอะเหมือนใครมาใหม่ก็โดน
โดน drop ไปอ๋อ
drop ไป
เหมือนคล้ายๆแบบเป็นตัวหมุนเวียน
ตอน เหมือนแบบเป็นแบบประตูมือสามอะไรอย่างนี้ไปเลยอ่ะเออ
อ๋อ พอดัมเมดนี่เล่นตำแหน่งอะไรของกองหลังเนี่ยเป็นแบ็คใช่ไหม
แบบ เป็นแบ็คอะครับเป็นแบ็คบางทีก็มาเล่นเป็นเซนเตอร์อะไรอย่างนี้ครับ
โอเคครับ
ครับ
อีกหนึ่งคนคนนี้เดี๋ยวผมบอกให้
อ่า
อักเซลดีซาซี่
เซลเซอร์บี้
ข้าวโพดอ่ะเคยไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า
ครับ
เป็นกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟของทีมโมนาโค
อันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมเป็นกองหลังดาวรุ่งฝรั่งเศสครับ ซึ่งดีซาซี่เนี่ยนิวคาสเซิลก็สนใจ
อืม ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นข่าวกับแมนยูเหมือนกัน จริงๆแมนยูอ่ะตอนแรกมีข่าวกับคิมมินแจใช่ไหมเซนเตอร์เกาหลีใต้
อือหือ อืม
แล้วปรากฏว่าล่าสุดก็เนี่ยก็มีสนใจดีซาซี่
ตอนแรกก็มีแม็กควายของคุณอะนะแต่ยังเงียบๆอยู่
ใช่ นี่ไงผมก็รอขายแม็กไกวร์ให้คุณนี่ไงนิวคาสเซิลก็ไม่ซื้อสักที2แม็กอะแม็กไกวร์กับแม็กโทอะนะครับ
ขอแม็กควายมาก่อนนะ
เอาแม็กไกวร์ไปก่อนใช่ไหมดีแมนยูต้องการระดมทุนอยู่ช่วงนี้
เออ
โอเคอันนี้นิวคาสเซิลนะครับคราวนี้ข่าวแมนยูกันมั่ง
ครับผม ครับ อืมเป็นไงบ้างเอ่ย
อันนี้เราอัดกันวันศุกร์คืนนี้รอลุ้นอังเดโอนาน่า
ครับ โอนาน่าเนี่ย
ว่าจะ
ผมก็ลุ้นไปกับคุณเนี่ย
ใช่ว่าจะ official คืนนี้ไหมหลังจากเป็นข่าวกันมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งแล้ว
<laughs> ครับครับ ครับผม
ข่าวล่าสุดก็บอกว่าตกลงค่าตัวกันได้แล้ว
อือหือ
ไม่ใช่ตกลงค่าเหนื่อยกันได้แล้วแต่ค่าตัวน่าจะจบกันวันนี้นี่แหละ
ครับผม อือหือ
นะครับอินเตอร์น่าจะปล่อยโอนาน่ามาอยู่กับแมนยู
อือหือ
เพราะว่าแมนยูอยากได้โอนาน่าก่อนไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ อือหือ
อุ่นเครื่องมาแล้วหนึ่งนัด ชนะลีด 2-0
ครับ
ก็ถ้าวันนั้นแฟนๆแมนยูได้ดูก็ดูประเดิมสนามของเมสันเมาส์เนาะ
ใช่เมสันเมาส์
เมสันเมาส์ลงนัดแรกไปเรียบร้อยละ
ครับผม
ชิปข้ามหัวประตูไปลูกนึง เกือบ
อื
ประเดิมประตูแรกได้
ม ครับ
นะครับ
ครับผม
นอกนั้นก็มีข่าวของฟาคุนโดเปลิสตรีอันนี้เป็นปีกทีมชาติอุรุกวัย
อืม ครับ
ติดทีมชาติอุรุกวัยชุดใหญ่แล้วแต่แมนยูแทบไม่ได้เล่นเลย
อืม
ล่าสุดก็มีข่าวว่า FC Twente ในฮอลแลนด์ให้ความสนใจยืมตัวไป
ไปซี่
เทนฮากก็จะแบบปล่อยไปเก็บเขาเรียกว่าเก็บเลเวลก่อนนะเนาะก่อนกลับมา
ครับ เก็บเร็ว <laughs> ครับ
เพราะว่าจริงๆเปลิสตรีนี่เทนฮากค่อนข้างชมเหมือนกัน บอกเป็นปีกอนาคตไกล
อืม ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่เหมือนกันต้องมารอลุ้น
ครับผม
นะข่าวใหญ่
อืมเดวิด
ของสัปดาห์ที่ผ่านมาของแมนยู
อืม
เป็นไงดาบิด DKR
เดวิด KKR
หลวงพี่เดเราไม่มีแล้วคุ้มครองหลังบ้าน
แม่ จะไปซาอุหรือไหม
ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่า DKR จะไปสโมสรไหนเพราะว่าจริงๆข่าวตอนล่าสุดผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจเหมือนกัน
<laughs> ครับ อืมผมก็ดีนะ
สนใจพี่เด เพราะว่าตอนนี้แซงต์แชร์แมงมีดอนนารุม่าประตูทีมชาติอิตาลีเป็นมือหนึ่ง
อ่าฮะ แต่เห็นแซนแชร์แมงก็มีข่าวกับผู้รักษาประตูสเปอร์
อ๋อฮูโกยอริส
ลิสฮูโกโยลิสครับอืม
ฮูโกยอริสใช่ไหม เหมือนกับแบบเขาต้องการเป็นคนแบบไปแข่งกับดอนนารุม่าเพราะว่าดอนนารุม่าบางทีก็แบบหลุดใช่
อืม ยืนเดียว อืม
ประตูอิตาลีนะครับก็ต้องมาดูว่า DKR จะไปไหนเนาะ
ครับผม
แต่จริงๆต้องบอกว่าแมนยูเหมือนกับแบบตอนนี้คือแฟนบอลแบ่งเป็น2ฝ่ายหรือแบบหลายๆคนเขาก็เริ่มวิจารณ์ว่าแบบเอ้ยถ้าไม่ต่อสัญญา
อืม ครับ
DKR ตั้งแต่ต้นน่ะทำไมแบบไม่ประกาศชัดเจนไปเลย
อืม อืม
เหมือนกับแบบเขาอยู่กับทีมมา12ปีอะ
อืม นั่นน่ะสิ
อยู่ดีๆแบบยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วสุดท้าย DKR เป็นคนประกาศก่อนด้วยนะว่าแบบ
อืมขออยู่ยุติ
ไม่ ขอแบบขอแยกกับแมนยูไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่อะไรอย่างนี้
ครับ
นะครับ ข่าวต่อมาคนนี้น่าจะเป็นข่าวหลังจากโอนาน่าเนี่ยน่าจะเริ่มมีข่าวคนนี้เข้ามาละ
ครับ
โซฟิยานอัมบราบัตคนเคยได้ยินไหม
อืมเอ๊ะคุณอันประวัติประวัติอืม
เป็น คุ้นๆอัมบราบัต มิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติโมร็อกโกที่บอลโลกเล่นเด่นมากอ่ะ
เออคุณ ครับครับ
ของฟิออเรนติน่าเพราะว่ามีข่าวว่าเทนฮากก็ต้องการมิดฟิลด์ตัวตัดเกมมาช่วยคาเซมิโร่พี่เกษมผมนี่แหละ
อือฮึ ครับ อือหือ
เพราะตอนนี้เหลือคาเซมิโร่คนเดียว
เออ เพราะอือฮึใช่ใช่
ที่เป็นมิดฟิลด์เขาเรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับธรรมชาติ
สมิเซอร์ก็ ยืมตัวหมดฤดูกาลไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ซาบิเซอร์กับบาเยิร์นมิวนิกไปละก็แมนยูก็ประกาศแล้วว่าไม่เซ็น
ครับ อืม
ทั้งซาบิเซอร์ทั้งวอลเวคฮอร์เลย
อ่าใช่
คืนเขาไป
คืนเขาไปครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวก็คิดว่าน่าจะอันนี้หลังจากปิดดีลโอนาน่าอาทิตย์หน้าก็อาจจะเริ่มมีข่าวกับอัมราบัตละ
อือหือ อืม
ต้องมารอดูกัน
กลางมา
อีกหนึ่งคนคนนี้ก็แฟนแมนยูก็ลุ้นกันอยู่ลาสมุทฮอยลุน
โอ้โหฮอยลุน
กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กอายุ 21คนนี้อิตาลีและแอตแลนตาปีนี้รู้สึกพรีเมียร์ลีกชอบซื้อเกาโชเนาะ
ครับ วิอิตาลีนะ นี่ทีมผมกับทีมคุณเนี่ย
คุณก็คว้าโตนาลี่มาคนหนึ่งละ
เออใช่
นี่อัมราบัตก็ฟิออใช่ไหมฟิออเรนติน่าแล้วนี่ลาสมุทฮอยลุนก็แอตแลนตา
อืม ครับ
แต่มีข่าวว่าแอตแลนตาโก่งค่าตัวอยู่จริงๆสัญญาส่วนตัวกับฮอยลุนเนี่ยแมนยูตกลงเรียบร้อยไปหมดละ
ครับผม
แต่เหลือในเรื่องของค่าตัวเท่านั้นเอง
อือหือ
นะครับส่วนขาออกมั่งขาออก
โอ้ย
พี่เฟล็
เอ้ยโอ้โหเฮ้ย
ดนี่เหลือสัญญาปีเดียว
ครับ
คุณเห็นเฟร็ดเล่นแล้วคุณรู้สึกยังไงมั่งในฐานะ
เขาเขา
คนดูบอล
เขาก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ
เนอะ
เออ
เหมือนเฟร็ดเขาเป็นมิดฟิลด์สายพลังงานอะวิ่งไล่ดีแต่การส่ง
อือหือยิงแถวสองอะไรอย่างเงี้ย
แต่การส่งบอลกับการเขาเรียกว่าอะไรอะ การผ่านบอลอย่างเงี้ยหรือการทำประตูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เทนฮากก็เลยแบบยังไม่ค่อยปลื้มเฟร็ด
ครับ ครับผม อือหือ
แล้วตอนนี้เหลือสัญญาปีเดียวด้วย
อือหือ
ก็คิดว่าแมนยูก็น่าจะปล่อยออกก็ต้องมารอดูเพราะว่าตอนนี้มีข่าวว่าฟูแล่มสนใจเฟร็ดกับกาลาตาสลายในตุรกี
อืม อือหือ อือหือ ครับ
กาลาตาสลายนี่ยื่นมาแล้วด้วยตามข่าวเมื่อคืนนะครับยื่นมาเป็นทางการแล้วแต่ว่าแมนยูปัดตกเรียบร้อย
อืม ครับ อืม
ถูกเกิน
ครับ
แมนยูต้องการค่าตัวประมาณสัก 15-20 ล้านปอนด์
อืออ่าฮะ
แต่กาลาตาสลายน่าจะยื่นต่ำกว่า15แน่ๆเพราะแมนยูปัดไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อีกหนึ่งคนหมดอนาคตไปแล้วแอนโทนีอีลังกา
โอ้โห
ชื่อคุ้นๆไหมปีกทีมชาติสวีเดนดาวรุ่ง
ใช่
ล่าสุดก็บอกว่าทางด้านของเอเวอร์ตัน
อืมใช
สนใจจะดึงไปประมาณค่าตัวประมาณ
่
15-20 ล้านปอนด์เหมือนกัน
โอ้ยไม่แพงนะ
ใช่ไม่แพงเพราะจริงๆอีลังกาตอนนี้นอกจากเอเวอร์ตันหลายทีมเลยบูรุเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นข่าวอาเบไลซิก
ครับ อืม
ก็ต้องมารอดูว่าอีลังกาจะไปอยู่ทีมไหนแต่ว่าย้ายแน่
มันก็จะเป็นแบบสูสีกับไอ้กานาโชอ่ะ
ๆใช
เออ่ ชิงกัน
แต่อีลังกาเขามีปัญหาเรื่องฟอร์มที่แบบไม่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืม
นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนิวคาสเซิลกับแมนยูรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับผม
คราวนี้เราไปดูสโมสรอื่นกันบ้าง
โอ้โห
คนแรกเลยข้าวโพด
คริสเตียนฟูลิซิก
คริสเตียนพูลิซิชไปเรียบร้อย
นะ ครับผม
เชลซีอีกแล้วหมดทีมยังไง
หมดแล้ว
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเราอัดกันมานี่ก็แบบโอ้มีแต่เชลซีย้ายออกเนาะ
โอ้โห กันเขา ได้ประตูยันกองหน้าเลยครับ
ใช่ตอนนี้เป็นคริสเตียนพูลิซิชไปไหนข้าวโพด
อืม ไปเอซีมิลานครับ
ไปเอซีมิลานเรียบร้อยแล้ว22ล้านยูโร
อ่ะ
ก็ถือว่าค่าตัวก็ไม่ได้เวอร์เนาะ
ครับ อือฮึ
มีใครครับมีใครอีก
มีเซลเก้มิลาโลวิชครับ
เซอร์เก้มิลินโควิชซาวิช
มิลาโลวิชซาวิ
คนนี้มิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียต้องบอกว่าเป็นอะไรนะเป็นคนที่มีข่าวกับแมนยูทุกซัมเมอร์
ครับผม อืมใช่
สุดท้าย ไม่ได้มา <laughs> แมนยูบอกไม่ยื่นจริงเหมือนเป็นข่าวแบบคล้ายๆแบบข่าวในตลาดนักเตะบางทีอะเอเย่นก็กูข่าวขึ้นมากับสโมสรใหญ่เพื่อเหมือนแบบอัพค่าตัวนักเตะตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ อืม ครับ ครับผม
นะครับซาวิดย้ายจากไหนไปไหนข้าวโพด
ซาวิดย้ายจาก ลาซิโอครับผม
ลาซิโอ
ไปอัลฮีลาครับ
ซาอุอีกแล้ว
ซาวิดแล้วครับผม
เห็นไหมซาอุมาแรงจริง
เยอะเยอะเยอะจริงครับ
ค่าตัว40ล้านยูโรซาอุบอกจ่ายสบายๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สบาย โอ้โห
มาถึงสโมสรนี้กันบ้างช่วงนี้อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ข่าวเยอะมากเสริมดีนะ
โอ้ยเสริมดีนะเขาเสริมดีนะเป็นเจ้าฟิลิกครับ
เจ้าเฟลิก
อ่า ครับผมย้ายไปแอสตันวิลล่า
อันนี้ ยัง ไม่ยังสนใจ
อ่ะยังเอาไว้ขอยืม ใจสนใจจะยืมตัว
แอสตันวิลล่าสนใจยืมเจ้าเฟลิก
ครับผม
จากแอตเลติโกมาดริดเพราะว่าข่าวเขาบอกว่าเจ้าเฟลิกนี่น่าจะหมดอนาคตละ
อ่า
เพราะว่าเขาสวมจริงๆ
อืม
ปีแล้วเขาถูกเชลซียืมมาใช่ไหมเออ
ใช่ อือฮึแต่เขาเล่นดีนะกับเชลซีใช้ได้
ใช่เป็นหน้าเป้าเนาะ
อืม
เพราะว่าเจ้าเฟลิกซ์เนี่ยเขาสวมเบอร์7ที่แอตมาดริดแต่ล่าสุดเบอร์7ตกเป็นของอองตวนกริซมัน
ครับ โอ้โห
โด
ตายแล้ว
นเปลี่ยนเบอร์ไปเรียบร้อยเขาก็เลยบอกว่าสงสัยเฟลิกซ์ต้องหาสโมสรใหม่จริงๆก็มีข่าวกับแมนยูอยู่ช่วงนึงนะ
ครับผม
เพราะแมนยูควานหากองหน้าอยู่แมนยูก็บอกว่าเออก็อยากยืมตัวมาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
อืม โอ้นี้ใช้ได้เลยนะจริง
อ่า แต่คนเนี้ยเซ็นละแอสตันวิลล่าเซ็นมาเรียบร้อยละ
ๆโอ้โห เอาตาเลส
เปาตอเลส
โอ้โห
โหตอนผมก็เซอร์ไพรส์นะเพราะตอนแรกมีข่าวกับสโมสรใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นะ ครับ
บาร์เซโลนาเรอัลมาดริด เนาะ
อืม
มีถ้าในอังกฤษแมนยูก็เคยเป็นข่าวสเปอร์สุดท้ายวิลล่างาบไปเฉยเลย
อืม
ต้องบอกว่าเพราะว่าด้วยกุนซือได้แหละ
เอออูไนอืม
อูไน เอเมรี่เนาะ
เอเลี่ยเจ๋งครับผม
เออ เหมือนเขาเป็นนายเก่าของเปาตอเลสไงก็เลยอาจจะคุยกันง่ายเนาะ
อืม ครับ
37.5 ล้านยูโรไม่แพงด้วย
โอ้ ไม่แพงไม่แพง
ปีแล้วผมจำได้เลยแมนยูเป็นข่าวกับเปาตอเลส60 ล้าน
โอ้
ไอ้นี่ครึ่งหนึ่งอ่ะค่าตัวลดลงมาครึ่งหนึ่งอ่ะเอองงเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย
เหมือนเป็นข่าวกับแมนยูมันจะต้องบวกขึ้นมาอีก
ทำไม ใช่ แมนยูซื้อใครแพงเสมอ
ใช่
ติดต่อใครแพงขายแต่ขายถูก
แพง ครับ
นี่คือสไตล์แมนยูเลย นะครับอ่ะคนต่อมาคนต่อมา
ครับ เป็นแอชลีย์ยังครับโอ
อันนี้ โอ้โหพี่ยัง
้ ยังร้อนอยู่นะ
อดีตแบ็กแมนยูเนาะ
เออ ใช่ครับ
ล่าสุดไปไหนเขาโพด
ยังไปแอสตันวิลล่าครับ
วิลล่าไปเอเวอร์ตัน
เอออ๋อโอเค
หมดสัญญากับแอสตันวิลล่าไปเอเวอร์ตันเรียบร้อยละปล่อยฟรี
ครับผมอ๋อปล่อยฟรี ครับผม อือฮึ
ทอฟฟี่เสียเงินได้แอชลีย์ยังไปยืนเป็นแบ็กแล้ว
ครับผม
นะครับ
เออ
คนนี้สนใจคนนี้สนใจแอสตันวิลล่าอีกแล้วสนใจใครครับ
เออ เอสตันแมคเคนนี่ครับ
เวสตันแมคเคนนี่
ครับผม
คนนี้เป็นมิดฟิลด์ทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่กับยูเวนตุส
อืม
ปีแล้วลีดส์ยูไนเต็ดยืมตัวมาไง
ครับ
แต่ลีดตกชั้นไปก็เลยแบบกลับไปอยู่ยูเว่
โอ้โหเออ
ล่าสุดวิลล่าสนใจ
โอ้โห
โหวิลล่านี่สี่ข่าวรวดเลยนะ
เยอะเยอะเยอะ
ปี สัปดาห์นี้นี่เป็นสัปดาห์วิลล่าจริงๆเนาะถ้าได้มาครบทุกคนคือตอนนี้ได้
โอ้ดีดีดีจริงๆเลยครับ
ปอตอเลสมาหนึ่งละ นี่ถ้าได้เจ้าเฟลิกกับแมคเคนนี่มานี่โอ้โห
อืม นี่
วิล
<laughs> แข่งกับทางซาอุไง
อ๋อแข่งกับซาอุใช่ไหมวิลล่ามาแรงวิลล่ามาแรง
เออ <laughs>
คนต่อมาคนต่อมาสเปอร์กันมั่ง
ครับ โอ้โห
สเปอร์ได้ใครครับ
มามาโนโซลานโซโลมอน
โซโลมอนโซโลมอน
ครับ
มาโนโซโลมอนปีแล้วมาอยู่กับฟูลแลมที่ผมเคยบอกอ่ะมันมีปีกคนนึงอันตรายที่ชื่อโซโลมอนอ่ะ
อืม
จริงๆเขาอยู่สโมสรไอ้นี่ชัคตาโดเนตในยูเครน
ครับ อือฮึ
แต่ล่าสุดเขาเรียกว่าอะไรอะในยูเครนบอลยังเตะไม่ได้เนื่องจากมันมีภาวะสงครามอยู่ใช่ไหม
อือฮึ
ฟีฟ่าเขาก็เลยแจ้งว่าเหมือนกับแบบว่าถ้านักเตะคนไหนอยู่ในยูเครนเนี่ยสามารถยกเลิกสัญญาได้อัตโนมัติ
ครับ อืม
โซโลมอนก็เลยยกเลิกสัญญากับชัคตาโดเนตแล้วก็ย้ายฟรีมาสเปอร์สเปอร์เหมือนกับแบบไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเซ็นฟรี
ครับ อือฮึ ครับผม
นะครับคราวนี้มาถึงข่าวของปารีสแซงต์แชร์แมงมั่งยาวเหยียดเลย
โอ้ สุดยอดอาซูดาน ลาวาโฮวิชครับ
ปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจดูซานวลาโฮวิช
ครับ
หัวหอกทีมชาติเซอร์เบีย
อือฮึ
คนนี้ก็ถือว่าแมนยูก็แย่งนิวคาสเซิลก็เคยมีข่าว
ใช่ใช่
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืมสูงสูงใหญ่
คล้ายๆทรงคล้ายๆฮาลันอ่ะ
อืม
เนาะเป็นรูปร่างเรียกว่ากองหน้ารูปร่างสูงใหญ่นะคราวนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงก็มีข่าวเพราะว่ามีผลกระทบมาจากคนนี้เลยท่านประธาน
ครับ เชียนเดนปัปเป้
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มีปัญหาทุกปีอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็
ชอบมีข่าวกับทีมผมอะ
เนอะนิวคาสเซิลซื้อเลยค่าตัว180 ล้านเอง ทุ่มเลยคุณมีตังค์อยู่แล้วว่า
โอ้โห
ตอนนี้เจ้าของทีมคุณเบอร์หนึ่งอะรวยกับซิตี้ เอาเลยไหมเอาพี่เป้มาไหม
ยัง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 
ยังใช่ไหม
เอามาปั้นเนี่ยเอามาปั้น
เอามาแป้นดีกว่าใช่ไหม
อืมฮึ
เอ็มบัปเป้ตอนนี้ก็มีข่าวว่าไม่ยอมต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงเหลือสัญญาปีเดียว
ครับผม อือฮึ
คราวนี้ก็เหมือนกับแบบงัดน่ะคล้ายๆปารีสเอ็มบัปเป้ก็งัดกับปารีสอยู่
ครับผม
ว่าแบบไม่ยอมต่อสัญญาปารีสก็เลยบอกว่านั้นฉันจะดองคุณ
อ่าฮะ เอา
นี่ ให้เป็นสำรองยาวเลยหนึ่งฤดูกาลจนกระทั่งหมดสัญญาแล้วแบบปล่อยฟรี
ไปยังไงครับเนี่ย ดูซิใครใครจะแบบควักเงินมาซื้อท่านครับซื้อท่านประธาน
ใช่ ชี้ท่านประธานใช่แต่จริงๆใจจริงๆเอ็มบัปเป้เขาคงอยากไปเรอัลมาดริดแหละแต่เรอัลมาดริดด้วยความที่เพิ่งซื้อจูดเบลลิงแฮมเนาะ
<laughs> อืม อืมแต่เขาก็ยังไม่มีกองหน้าเนอะ
ค่าตัว ใช่เหมือนเขาเพิ่งไปยืมกองหน้าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อโฮเซลูมั้งเป็นกองหน้าสเปน
เออ ครับโฮเซลู อ๋อเด็กเก่าผม
เด็กเก่านิวคาสเซิลอายุ 33 34แล้วอะตัวเก่าแล้ว
เออเดี๋ยว อืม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 
นั่นแหละเขาเรอัลมาดริดเพิ่งไปยืมมาแทนเบนเซม่า
ครับอืม
แต่คราวนี้เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันจะยืนระยะยาวได้ไหมเพราะว่ามันก็ไม่ใช่หน้าระดับโลกใช่ไหม
อืม ครับผม
ซึ่งจริงๆเอ็มบัปเป้ก็มีข่าวกับเรอัลมาดริดมานานละ
อือหือ
ต้องมารอดู
ครับ
นะครับคราวนี้อันนี้ย้ายสำเร็จละอันนี้ official ไปหมดละคนแรก
โอ้ มีคู่
รู้จักไหมครับ
ลูคัส
ลูคัสเฮนันเดส
เฮนันเดส
เป็น
เอ้าย้ายแล้วเหรอ
ย้ายแล้ว
เฮ้ย
กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสอะ
ครับ
ย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกไปปารีสแซงต์แชร์แมงเรียบร้อย
มีข่าวกับทีมผมด้วยนะเนี่ย
ใช่ตอนแรกผมก็นึกว่านิวคาสเซิลจะได้นะลูคัสเฮนันเดสอะเล่นดีมากเลย40
จะเอา อืม
ล้านยูโร
แต่เหมือนมีข่าวแป๊บเดียวแล้วก็หายไปผมว่าเอออาจจะ
เออ
ไม่มีไม่ดีลไม่ได้สำเร็จนะครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็ล่าสุดย้ายกลับฝรั่งเศสดีกว่า
เออครับผม
นะ แล้วปารีสได้อีก2คนครับ
โอ้โห
อันนี้มาแบบเอเชียมั่งเอเชีย
ลีคังอินครับ
ลีคังอินมิดฟิลด์ทีมชาติเกาหลีใต้
ครับผม อือหือ
ไม่น่าเชื่อว่าปารีสซื้อนักเตะเอเชีย
อาจจะไอ้กันตลาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
มาแบบ ใช่อาจจะผมว่าก็น่าจะกัดตลาดด้วยเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งเกาหลีใต้มั้งย้ายมาจากริวมายองกาในสเปน
อือ ฮึ ครับ อือฮึ
22 ล้านยูโร ก็ถือว่า
จะเหมือนแบบซองฮุนมินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
นะต้องมารอดูเนาะ
นะ ครับ
สุดท้ายครับ
สุดท้ายเป็นมานูเอล อูกาเต้ครับ
มาริเอลอูกาเต้
ครับ
คนนี้เป็นมิดฟิลด์มาจาก
Sporting Lisbon
สปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสนะครับ60
ครับ อือฮึ
ล้านยูโร
ครับอือหือเฮ้ย
เพราะตอนแรกจริงๆอูกาเต้นี่แบบหลายแพงอูกาเต้นี่หลายสโมสรแย่งตอนแรกก็มีข่าวกับเชลซี
แพงกันเนาะ อืม ครับ
สเปอร์แมนซิตี้โอ้โหเยอะมากเลยสุดท้ายเสร็จปารีส
โอ้ เอ้ย
เรียกว่าปารีสนี่ซื้อมา2มิดฟิลด์เลย
อือฮึ
เกาหลีใต้คนหนึ่งแล้วก็อูกาเต้คนหนึ่ง นะครับปารีสเริ่มมาแล้ว
สุดยอด เออเฮ้ยเริ่มช็อปแล้วเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ เริ่มช็อปแล้วเริ่มช็อปลูคัสเฮอร์นันเดสก็มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่หรอกด้วยความที่ผมว่าปารีสเขาเพิ่งตั้งผู้จัดการทีมไงลุยส์เอริเก้ไง
อ่าใช่
แล้วเขาเหมือนกับแบบพอเริ่มอาจจะเริ่มคุยกับอัลคาเลฟี่ประธานปารีสก็เริ่มแบบสร้างทีมตัวเองขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
นะครับ โอเคอันนี้เป็นข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ ครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ